วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีจัดการเวลาในชีวิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย 1. เริ่มวันด้วยเป้าหมายชัดเจน ตื่นให้ตรงเวลา ไม่กดเลื่อนปลุก ใช้ 5-10 นาทีจด 3 สิ่งสำคัญสุดที่ต้องทำวันนี้ 2. จัดตารางเป็นบล็อกเวลา แบ่งช่วงเวลาทำงานจริงจัง เช่น 25 นาทีทำ 5 นาทีพัก กันเวลาสำหรับพักผ่อนคลายและออกกำลังกายด้วย 3. ลดสิ่งรบกวน ปิดแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น เช็คโซเชียลหรืออีเมลแค่วันละ 2-3 รอบ ไม่ตลอดเวลา 4. โฟกัสงานละอย่าง หลีกเลี่ยงการทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกันเพราะทำให้เสียพลังงานและช้าลง ทำงานยากสุดก่อนเพื่อลดความกดดันระหว่างวัน 5. ดูแลสุขภาพ ดื่มน้ำมากพอ กินอาหารที่ช่วยเสริมพลัง หลีกเลี่ยงของหวานเยอะ ขยับตัวหรือออกกำลังกายเล็ก ๆ อย่างน้อยวันละ 20-30 นาที 6. รีวิววันของตัวเองก่อนนอน ทบทวนว่าอะไรที่สำเร็จและอะไรที่ควรปรับปรุง เข้านอนให้พอ 7-8 ชั่วโมง เพื่อรีชาร์จสมอง ถ้าคุณทำแบบนี้ต่อเนื่องสัก 2-4 สัปดาห์จะเริ่มเห็นว่าพลังงานและประสิทธิภาพในชีวิตดีขึ้นจริงแน่นอน หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะ